ใครอะ ฉันถามว่าใคร อาจารย์เข้ม
ใจร้อนจังคุณคริส ทำไมไม่รอผม
ผมรออาจารย์ไม่ไหว ก็เลยเข้าไปในป่าเอง
เป็นไงล่ะ เกือบเอาชีวิตไม่รอด แล้วใครช่วยคุณไว้
ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามันใส่หน้ากากไว้ แต่ว่า ผมจำได้ว่ามันมีสัญลักษณ์อยู่กลางหน้าผาก เป็นรูปวงรีผอมๆสีทอง
เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนคุณเดวิดพ่อของคุณ มาหาผมที่นี่แล้วก็จ้างผมให้พาเข้าไปในป่า เพื่อหาบางสิ่งบางอย่าง ระหว่างเดินทางนั้น พ่อของคุณโดนฆ่าตาย มันอาจจะเป็นฝีมือของคนที่คุณเคยเจอก็ได้
นี่คุณหมายความว่า ไอ้คนที่ผมเจอ มันคือไอ้คนที่ฆ่าพ่อผมอย่างนั้นเหรอ จะไปฆ่ามัน
ใจเย็น ไปตอนนี้ก็สู้มันไม่ได้ ไปแล้วก็ตายเปล่า พ่อของคุณเคยช่วยชีวิตผมมาเยอะ ทำให้ผมมีชีวิตอยู่ต่อ บุญคุณครั้งนี้ผมไม่เคยลืม ผมจะไปช่วยคุณแก้แค้น กับไอ้คนที่ฆ่าพ่อของคุณเอง
อาจารย์บอกนายฝรั่งเป็นจังซั่น ก็ย้อนว่าอาจารย์สิยืมมือเพิ่นขาบอกกันนั่นแม่นบ่อาจารย์
โอ้ยบอกเมื่อน มึงคือฉลาดแต่วะ ฉลาดแบบไม่บรรยะบรรยังเลย <laughs> นี่ บักคริสนี่นะมันมีทั้งกำลังพล อาวุธครบมือ มันต้องจัดการกับบักนั่นได้แน่นอนพอมันจัดการแล้ว ข้าวเหนียวทองคำ กับเป็นของกู <laughs> โอ้ มึงฉลาดอีหลี <laughs> โอ้ย มวนกุ๊บ